สี่ปู่ฤาษีอินดำ ผู้ร่ำรวยผู้เป็นเศรษฐีสู้ขู่สู้คนเนาะ ว่านก็คงสิได้ <coughs> ปังปังกันสู้คนสู้ขู่อยู่ คงสิได้มีโชคมีลาภบ่หน่อยก็หลายเนาะว่านก็ได้สูตรหกกับสิบห้า ปู่ฤาษีก็เว้าจังหลายบ่เป็นดอกคันถือก็ว่าถือเท่านั้นล่ะคันบ่ถือปู่ก็ว่าบ่เป็นล่ะ คนเฮามันก็บ่แนวมันของบ่มีหากเนาะมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแน่ คันงวดได้เข้าก็ดีไปคันงวดได้บ่เข้าแล้วก็โอ้ยจักหยังละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอางดโง่เข้ามา หวยฮานอยมื้อแลงนี่ลูกหลานเด้อ หวยฮานอยมื้อแลงนี่ก็ ใครอยู่ดอกไปแต่เบิ่งอยู่ดอก ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับช่อง YouTube ทุกทุกช่องเนาะลูกหลานเนาะเพราะว่าที่เป็นช่องไหนที่ปู่บ่ได้เอ่ยนามมาเด้อทุกๆช่อง ปู่ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายที่อุปถัมภ์ค้ำสู้แล้วก็ ให้ความเมตตาตลอดมาได้เป็นสะพานกลางลงคลิปลงสื่อให้กับลูกกับหลานกันได้เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศไทย ลูกหลานช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ได้สมความปรารถนา เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้มีคนติดตามมีคนกดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อลูกหลานเอ้ย แต่ว่าก็ขอฝากช่องน้องใหม่ไว้ใน ดวงใจแฟน เอฟ ซี เนี่ยก็คือช่องแม่ไรพารวยเด้อ ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่ดอกกด ไลค์ กดแชร์กดติดตามให้เรานำแน่มือละคนสองคนเพราะเราได้เป็นกำลังใจเพราะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ลูกหลานใครมีคลิปเด็ดๆก็สิได้ถ่ายทอดออกให้ลูกหลานกันได้เบิ่งต่อไปเนาะเอาฝากไว้ทำนี่ละให้ลูกให้หลานพอได้เบิ่งในแย่งกัน <coughs> ธรรมดาของนี่ของบ่มีหากมันก็มีเข้าแน่หลุดแน่ล่ะฮานอยก็ได้ แต่ว่านี่เอาบัดนี้ให้พี่ให้น้องเด้อมื้อแลงเนี่ยฮานอยวันนี้ให้แคปหน้าจอไว้เนี่ย แคปหน้าจอไว้เลยลูกหลานปู่ก็บ่หยังบ่เก่งคือเขาล่ะบ่หยังบ่เก่งคือเพิ่น คันผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อลูกหลานเด้อคันผู้ใดมักก็จัดไปลูกหลาน จัดไป ขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ลูกหลานเด้อได้เข้ามาเบิ่งได้เข้ามาชมได้เข้ามาติดตามมันบ่ซื้อปู่ก็ดีใจดอกว่าแต่ลูกหลานได้เข้ามาเบิ่งนั่นน่ะ ดีใจแฮงน้ำหลาย ว่าแต่ลูกหลานถือแฮงดีใจคักบัดนี้ มื้อแลงนี่ก็มีฮานอยมื้อนี้ทั้งสามฮานอยล่ะ มันมีเจ็ดหนึ่งห้า สองตัวนี่มีเจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าห้าสามหกสามแปดสาม สี่สองหกสองแล้วก็เจ็ดสาม โดยเฉพาะที่ปูวงกลมให้เน้นๆเด้อพี่น้องเด้อวงกลมไว้ก็มีหกสอง สี่สองห้าสามหกสามเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้า ปูโดยเฉพาะที่ปูวงกลมไว้ คันพี่น้องบ่อยากเล่นเก้าคู่อยู่ในนี่ ตัดเล่นเจ็ดหนึ่งห้านี่ก็ได้ ตัดเล่นเจ็ดหนึ่งห้านี่ ตัดเล่นเจ็ดเฉพาะเจ็ดหนึ่งห้านี่ก็ได้ ปูคิดว่าคงจะบ่พลาดดอก คันพี่น้องบ่มั่นใจก็เล่นเก้าคู่นี่ก็ได้เลือกเล่นเฉพาะวงกลมที่ปูวงกลมไปหาคู่หกคู่นี่ก็ได้เด้อ ปูคิดว่าปูนั่งเบิ่งมื้อแลงนี่แล้วนั่งเบิ่งทางในเบิ่งมื้อแลงแล้วว่าหวยปกติ หวยปกตินี่ออกบ่เกิน สี่สองกับ เจ็ดห้าดอก วี ไอ พี อย่างมากบนไม่เกินหกสามล่างไม่เกิน เจ็ดสาม บ่เกินนี้เด้อปูคิดว่า ให้ลูกให้หลานเนาะเอา แนววันนี้ปูก็ย้ำปู่ฤาษีให้ฮานอยวันนี้ เพื่อ เป็นแต่เพียงแนวทางให้ลูกให้หลานได้มีทางเลือก ให้ลูกหลานได้มีทางเลือกด้วยลูกหลานเด้อนี่คือหวยฮานอยมื้อแลงเนาะ เจ็ดหนึ่งห้าเรียกสามตัวหางเดียวสองตัวก็มีสี่สองหกสองเจ็ดสาม ห้าสามหกสามแปดสาม เจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าโดยเฉพาะตัวกัน ตัวกันมีตัวเดียวเท่านี้มีศูนย์สองคู่เดียวตัวกันเด้ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังแต่ปูคิดว่าตัวกันก็มีสิทธิ์คือกันศูนย์สองคู่เดียว เอาบัดนี้โง่มาเข้าทางหวยเล่าบัดนี้ หลังจากฮานอยไปแล้วเดี๋ยวปูบัดสุดท้ายคลิปปูก็สิสรุปทั้งฮานอยทั้งเล่านี่แหละ เอาบัดนี้หันมาเข้าทางหวยลาวเนาะ <coughs> ผู้ก็บ่ใครเก่งปานใดหวยลาวตรงกับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยลาววันนี้ วันจันทร์นี่ส่วนมากมันก็สิมีสองมีสาม ตามปกติแล้วเรียกที่วิ่งเนาะมีสองมีสามส่วนมากมันก็มักมีนี่ละ มีสองเนี่ยหลายๆมาเกิดวันจันทร์ ถ้ารูดสองได้ก็คือผ่าน อ่านี่หวยลาวเฮามื้อนี้เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อลูกหลานเด้อแคปหน้าจอไว้เลยเนี่ย ปู่บ่จะเว้าหยังหลายบ่จะไปเว้าหยังหลายมันสิถือก็ถือคือเก่าล่ะ อันใครพูดได้ว่าโอ้คือหลายแต่ปู่ซั่นโทรมาถามแม่ไลได้เด้อสำหรับเบอร์แม่ไลเนี่ยก็ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด โทรมาถามแม่ไลได้ เออคันว่ามันหลายตัวที่แม่ไลคิงเข่งให้แน่หน่อยคิงเข่งแน่นะซั่นโทรมาถามเราได้เด้อบ่เป็นหยัง นี่คือหวยลาว ตรงกับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยลาวก็มีหางเดียวก็มีเจ็ดห้าสาม สองตัวก็มีหกสามแปดสาม แปดหนึ่ง สี่สองหกสองโดยเฉพาะที่ปูวงกลมก็คือสี่เออหนึ่งสี่ วงกลมมันมีหนึ่งสี่ แปดสามหกสามสี่สองแล้วก็ห้าสาม ปู่คิดว่ามาเลี้ยงนี่ คงสิพลาดยากอยู่ดอก หวยลาวมาเลี้ยงนี่บนคงจะบ่เกิน ว่าบ่เกิน บ่เกินสี่สองดอกไป หวยลาวมาเลี้ยงนี่เด้นะปู่นั่งเบิ่งคำบ่ตัวปู่ว่า นั่งเบิ่งทางจิตนั่งเบิ่งทางใจนั่งนี่ในถ้ำปู่นี่แหละ บนก็คงไม่เกินสี่สองล่างคงไม่เกินห้าสาม สามกับแปดนี่ตัวเดียวกันเด้พี่น้อง สามกับแปดตัวเดียวกัน บ่ห้าสามก็ห้าแปดตัวนั้นตัวโอ้แปดสามตัวนั้นตัวปู่คิดว่า แต่ว่าคงบ่เกินสองสี่ครับ นี่ละห้าสามแล้วบ่เกินนี่ดอกลูกหลานเนาะ เอาให้พี่น้องใส่พิจารณาญาณมึงเด้อแนวของมันบ่มีหักเขาจะมั่นใจหลายบางเที่ยก็เข้าบางเที่ยก็หลุดมันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนี่ยให้ลูกให้หลาน เนี่ยแคปหน้าจอไว้ด้วยลูกหลานเด้อ โดยเฉพาะที่ปู่วงกลมไว้ก็คือเน้นๆวงกลมไว้เนี่ยมีห้าสาม สิบสี่ สี่สอง แปดหนึ่ง หกสาม แปดสามนี่เน้นๆเลยหาคู่นี่ ให้ลูกหลานเน้นๆเด้อเนี่ยหาคู่คนบ่เข้าใจก็โทรมาถามแม่ไร่เอา สำหรับเบอร์โทรศัพท์ของแม่ไร่ก็ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ด